สิบสาวลึกลับในสามก๊ก หญิงงามสิบคนที่ไม่มีใครสู้รู้จัก ในวรรณกรรมจีนในเรื่องสามก๊กมีตัวละครมากหน้าหลายตาแต่บทบาทในการดำเนินเรื่องมักเป็นของตัวละครชาย และน้อยครั้งนักที่จะมีตัวละครหญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง ภาพยนตร์ละครหรือเกมสามก๊กหลายฉบับก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน คือมีตัวละครหญิงน้อยคน ทำให้ไม่อาจสร้างสรรค์เนื้อหาได้มากกว่าเรื่องราวที่เป็นอยู่ในวรรณกรรม ผู้ผลิตสื่อสามก๊กต่างๆจึงจำเป็นต้องขุดคุยประวัติของตัวละครหญิงทั้งจากบันทึกจดหมายเหตุหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือแม้แต่จากเรื่องที่แต่งเติมขึ้นเพื่อสร้างสีสันให้กับงานของตนเอง ในภาพยนตร์จีนเรื่องโจโฉก็เคยมีบทของหลิงจู ของลูกสาวลิโป้เตียวเซียนหรือในเรื่องเทพเจ้ากวนอูก็มีบทของตัวละครสาวหญิงคนรักของกวนอูชื่อฉีหลาน ละครโทรทัศน์สามก๊กสองพันสิบก็มีบทของจิงฉู หญิงรับใช้ของซูมาอี้เป็นต้น เกมสามก๊กของบริษัทโคอีก็เป็นเกมหนึ่งที่มีการนำตัวละครหญิงลึกลับ ใส่เข้ามาในเกมด้วยเช่นกันในเกมสามก๊กสิบเอ็ด การที่จะได้สาวงามเหล่านี้มาใช้งานนั้นผู้เล่นจะต้องยึดครองแผ่นดินจีนด้วยตัวละครหญิงตัวใดก็ได้ก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นเมื่อเริ่มเล่นเกมใหม่ก็จะได้สาวงามลึกลับจำนวนสิบคนมาใช้งาน ตัวละครหญิงเหล่านี้ส่วนมากมีที่มาจากบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์คุ้นบ้างไม่คุ้นบ้างใครเป็นใครกันนั้นเรามาลองดูประวัติย่อๆของพวกเธอกัน ตังไป้เป็นหลานสาวของตังโต๊ะมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์เมื่อตังโต๊ะเป็นมหาอุปราชได้ตั้งให้คนในวงตระกูลมียศมีตำแหน่ง ตังไป้ในวัยยังไม่ถึงสิบห้าปีจึงได้เป็นเจ้าเมืองวุยเอียงปกครองบังคับบัญชาข้าราชการเดิมของเมืองแต่เมื่อตังโต๊ะตายตังไปและครอบครัวคนอื่นๆจึงถูกประหารชีวิตไปพร้อมกัน สาวคนที่สอง ตู้ซือหรือตู้ฮูหยินเป็นตัวละครในประวัติศาสตร์ภรรยาสาวของจินดีลู นายทหารรองของลิโป้ มารดาของจินล่งเมื่อจินดีลูไปขอความช่วยเหลือจากอ้วนสุด ตู้ซือถูกทิ้งไปเพียงลำพังในเมืองแห่ฝือ ต่อมาโจโฉตีเมืองและสังหารลิโป้ได้จึงบังคับนางให้มาเป็นภรรยา ส่วนจินล่งบุตรชายก็รับเป็นบุตรบุญธรรม ทั้งนี้ก่อนหน้าที่โจโฉจะได้นางมาเป็นภรรยานั้น กวนอูได้เคยร้องขอโจโฉอยู่หลายครั้งว่าตนเองก็ต้องการจะรับนางมาเป็นภรรยาด้วย สาวคนที่สามกวนอันผิง กวนอันผิงบุตรสาวของกวนอู ผู้เป็นตัวละครสมมุติที่ปรากฏชื่ออยู่ในนิทานพื้นบ้าน ว่ามีความกล้าหาญไม่แพ้บิดา เมื่อครั้งซุนกวนส่งทูตมาสู่ขอกวนอินผิงให้กับบุตรชายของตนนั้น กวนอูได้ปฏิเสธโดยกล่าวว่าลูกสาวเรานี้เป็นชาติเสือ จะไปยกให้ลูกของอ้ายชาติหมาได้อย่างไร เป็นเหตุให้ซุนกวนโกรธและยกทัพมาตีเมืองเกงจิ๋ว เมื่อกวนอูตายกวนอินผิงก็ได้ติดตามขงเบ้งไปรบกับชาวม่านทางภาคใต้ สาวคนต่อไป กุยหุย กุยหุยฮองเฮาของโจผี บุตรีของกุยเฮงและนางตงซือ มีความงามเป็นเลิศจนถูกยกย่องให้เป็นกษัตริยาแห่งสตรีทั้งมวล นางกุยหุยไม่มีบุตรจึงรับเอาโจยอยมาเป็นบุตรบุญธรรม นางกุยหุยมีสติปัญญามากและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจหลายๆ ครั้งของโจผี และมีอิทธิพลอยู่ในราชสำนักมากจนถึงรัชสมัยของโจยอย คนต่อไปลี่ซือ ลี่ซือภรรยาของมาเฉียว เจ้าเมืองอิวกังอาณาจักรจก นางลี่ซือถมน้ำลายใส่หน้าสามี เมื่อรู้ว่าสามีไม่เอาใจใส่ป้องกันบ้านเมือง ยอมแพ้ให้กับเต็งงายที่มาพร้อมกับทหารเพียงสองพัน นางลี่ซืออับอายจึงผูกคอตาย เมื่อเต็งงายรู้ข่าวจึงจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ ลกอู่เซิง ลกอู่เซิงเป็นลูกสาวลกเจ๊กขุนนางเมืองง่อ ได้ชื่อนี้เพราะเกิดเมื่อครั้งลกเจ๊กประจำการอยู่ที่เมืองอู่หลิน ลกอู่เซิงแต่งงานกับชายหนุ่มคนบ้านเดียวกันนามว่าเตียวไป ผู้เป็นน้องชายของเตียวอุนตั้งแต่อายุสิบสามปี แต่แต่งงานได้เพียงสามเดือน เตียวไปและครอบครัวก็ถูกเนรเทศเพราะมีความผิด เตียวไปตายระหว่างการเนรเทศนางลกอู่เซิงจึงเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์ แต่กระนั้นนางก็สาบานตนอย่างหนักแน่นว่า แม้จะตกยากลำบากเพียงใด นางก็จะไม่แต่งงานใหม่เป็นอันขาด พร้อมกับขออยู่รับใช้ตระกูลเตียวตลอดไป ผังเอ๋อ ผังเอ๋อ เจ้าเอ๋อ ยอดหญิงในประวัติศาสตร์ บุตรสาวคนโตของเจ้าอัน ภรรยาของผิงสือเสีย มีชื่อเรียกอีกชื่อว่า ผังเอ้อฉิน เมื่อครั้งที่เจ้าอันถูกหลิวโซ่สังหาร เธอและน้องชายได้วางแผนแก้แค้น ต่อมาน้องชายได้ป่วยตายเสียก่อน หลิวโซ่จึงคลายใจคิดว่าคนสกุลเจ้าไม่มีผู้ชายหลงเหลือ แล้วและคงไม่มีใครกล้าแก้แค้น ผังเอ๋อจึงสาบานว่าลูกผู้หญิงตัวคนเดียวก็จะแก้แค้นให้บิดาให้จงได้ ในปีคศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ผังเอ๋อบุกเข้าต่อสู้และตัดศีรษะหลีโซ่มาเซ่นไหว้บิดาได้สำเร็จ จากนั้นจึงเดินทางเข้ามอบตัวกับทางราชการเพื่อรับความผิด แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในปณิธานของผังเอ๋อและทำให้เธอพ้นผิดไปในที่สุด แฮหัวสื่อ แฮหัวสื่อหลานสาวของแฮหัวเอียนญาติแฮหัวป๋าเมื่ออายุได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีไปเดินเที่ยวในและถูกเตียวหุยฉุดไปเป็นภรรยาเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดเตียวซีมเหสีของพระเจ้าเล่าเซียน เมื่อทราบข่าวว่าแฮหัวเอียนเสียชีวิตในการรบนางได้ร้องขออนุญาตไปเคารพศพและเมื่อครั้งที่แฮหัวป๋ามาสวามิภักดิ์ต่อฝ่ายจก ก็ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าเล่าเซียนเป็นอย่างดีเพราะเป็นญาติผู้ใหญ่ของแฮหัวซื่อนั่นเอง หยางซื่อ หยางซื่อภรรยาของมาเฉียว เมื่อครั้งมาเฉียวพ่ายแพ้กับโจโฉต้องถอยทัพกลับไปตีเมืองต่างๆดินแดนหลงเสหยางซือได้ตามมาเฉียวไปด้วยและได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกับหวังยี่ภรรยาของเตียวกัง พูดคุยสนิทสนมกันทั้งวันทั้งคืนโดยหารู้ไม่ว่ากำลังถูกหลอกให้ตายใจเพราะหวังยี่วางแผนใจดีสู้เสือหน้าไหว้หลังหลอกช่วยให้สามีเตียวกังและพรรคพวก ลักลอบก่อการทำรัฐประหารขับไล่ม้าเฉียวออกจากเมืองได้สำเร็จซ้ำร้ายยังทำได้ หยางซือและบุตรอีกสามคนถูกนำตัวไปประหารชีวิตต่อหน้าต่อตาสร้างความสะเทือนใจกับม้าเฉียวอย่างยิ่ง เตียวซี เตียวซีลูกสาวเตียวหุยกับนางแฮหัวซือ เมื่ออายุได้สิบเจ็ดปีขงเบ้งได้แนะนำให้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าเล่าเซียนขึ้นเป็นพระมเหสีได้ไม่กี่สิบปีก็เสียชีวิต น้องสาวฝาแฝดของนางจึงขึ้นดำรงตำแหน่งพระมเหสีแทน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง นี่เป็นเรื่องราวของสาวผู้ลึกลับในสามก๊กนะครับบางคนก็เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแต่บางคนนี่ไม่คุ้นแม้แต่อักษรนำเลยทีเดียว ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.